ได้เพชรอีกแล้วครับเจ็ดโอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบ คูณสี่เข้าไปดิเท่าไหร่เมื่อกี้ โอ้โห รับไปอีกแล้วนะครับไหลนอกล้วนๆเลยนะ อ่าสามพันกว่าบาทนะครับสามพัน
คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพหรือเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
สวัสดีนะครับวันนี้มาพบกันเหมือนเดิมครับกับช่องบังวินพาปั่นนั่นเองนะครับอ้าววันนี้เดี๋ยวมาลองเล่นเกม Lucky Piggy นะครับหรือว่าเกมหมูทองนั่นเองนะอ่าเป็นเกมใหม่ของค่าย พี จี นะถ้าใครสนใจนะครับคลิกลิงก์ใต้คลิปมันเข้ามาดูได้นะครับ วันนี้บังพาทุนมาหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะเป็นไงกันบ้าง bet แรกนะขอยืนเล่นที่ bet สองบาทแล้วกันนะครับไป auto ไปสิบหมุนนะครับไปดูว่า เป็นยังไงกันบ้าง ขอปิดโบเล่นไปก่อนนะลองดูไปเรื่อยๆนะครับว่าเกมนี้มันเป็นยังไงกันบ้าง อ่าถือว่ามาดีอยู่นะ อ่าถ้าใครสนใจนะครับอยากลองเล่นเกมนี้ตามนะครับลองคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้ามาดูได้นะครับ ก่อนอื่นเลยบังไม่แนะนำนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะห้ามทำตามโดยเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวมาดูเกมนี้กันต่อดีกว่าที่ bet สองบาท เดี๋ยวขอเริ่มเล่นที่ bet สองบาทก่อนนะดูว่าจะเป็นไงกันบ้างมาหรือไม่มา อ่าถือว่ายังลงให้อยู่นะมีตัวคูณด้วยนะเกมนี้นะครับ โอ้โหตัวคูณดีด้วยนะ คูณสี่มาแล้วครับ จัดไปดีคูณห้าต้องมาแล้ว อือหือได้ถึงคูณห้าเลยนะเพื่อนๆอ่ายี่สิบสองบาทนะครับ bet สองบาทถือว่าลงให้ดีอยู่นะ เดี๋ยวขอไล่ bet ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวบังขอวิธีเดิน bet ง่ายๆนะครับเดี๋ยวบังลองเดิน bet ง่ายๆให้ดูอ้าวว่าจะมาเป็นยังไงบ้างเดิน bet ขอไปที่ bet ห้าบาทดูมั่งแล้วกันครับ auto ไปสิบหมุนเหมือนเดิมครับ แต่ไม่ต้องเปิดโบนะเปิด auto ไปสิบหมุนเท่านั้นนะครับไม่ต้องเปิดโบไปก่อน โอ้โหตัวคูณมาดีมากนะเกมนี้นะ อ่ายังไม่ได้ scatter นะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าถ้าเราได้ scatter นะมันจะลงให้ยังไงนะครับ เกมหมูทองนั่นเองนะถ้าใครสนใจนะครับคลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้ามาดูได้นะสำหรับเกมนี้นะครับ โอ้โหตัวคูณดีจัดคูณสามเข้าไป อ่าได้ถึงคูณสี่ไปแล้วนะอือหือยังไหลต่อเนื่องนะคูณห้าตามมาดิ โอ้โหได้ถึงคูณหกด้วยนะ โอ้โหเกมอะไรวะคูณดีจัดเลยนะเกมหมูทองนะครับคูณดีจัดเลย อ่ารอบนี้ได้ไปเท่าไหร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทโอ้โหถือว่าได้เยอะนะ bet ห้าบาท อือหือมาครับ K มากับ Y ไหลต่อนะลก Y ให้ด้วยนะ Y ก็คือ scatter เหมือนกันนะครับ ขอ scatter ตัวอือหือเกมนี้ได้ scatter สี่ตัวนะครับถึงจะได้ free spin ลง scatter มาสี่ตัว โอ้โหยังไหลให้อยู่นะนึกว่าได้ scatter นะยังไหลให้อยู่ อีกแค่ตัวเดียวนะครับได้หมุนฟรี อือหือไหลด้วยนะคูณด้วยนะ อ่ารอลุ้น scatter ครับ โอ้โหยังไม่ได้นะ เกือบได้ scatter ไปนะเพื่อนๆที่ bet ห้าบาทอืมมาซ้ำให้อีกรอบนะรอบนี้เป็นไงอ่า scatter มาจนได้นะครับได้หมุนฟรีแปดรอบนะสำหรับเกมหมูทอง อ่าลงให้ที่ bet ห้านะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจ่ายให้ไม่จ่ายมาดูกัน โอ้โหล็อกวายให้ด้วยนะเกมนี้นะ อ่าคูณสองเข้าไปครับคูณสาม โอ้โหสามสิบห้า อ่าล็อกวายให้ด้วยนะถ้าแบบนี้ดีนะถ้าแบบนี้ครับมีล็อกวายให้ด้วยนะ โอ้โหมีบวกฟรีให้ด้วยนะครับเกมนี้ โอ้โหแต่ว่าว่าวรัวเลยนะ อ่าเหลือรอบเดียวนะครับได้มาสี่สิบเจ็ดบาทเอง อือหือมาได้มานี่อีกสี่สิบ อ้าวบวกฟรีมาด้วยครับ คูณด้วยนะได้ทั้งฟรีได้ทั้งคูณเลยนะ อ่ามาอีกแล้วครับเก้าสิบ โอ้โหมันดีตรงที่ว่ามันล็อกวายให้ด้วยนะ อ่ารอบนี้ได้ไปเท่าไหร่ร้อยห้าสิบห้าบาทก็ถือว่าได้นะ การหมุนฟรีรอบสุดท้ายโอ้โหว้าวเลยนะครับ โอ้โหได้สิบการหมุนฟรีนะครับได้มาสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองกับ bet ห้าก็ยังดีนะ โอเคเดี๋ยวถ้าแบบนี้นะครับลองเพิ่ม bet ดูกันดีกว่า โอ้โหยังไหลอยู่อือหือ โอเคได้มาสามสิบแปดบาทเดี๋ยวขอไปดูที่ bet สิบบาทแล้วกัน auto ไปรอบนี้ไปสามสิบหมุนนะครับไป อ่ามาดูกันต่อที่ bet สิบบาท โอ้โหขอเปิดโบด้วย อ่าเปิดโบด้วยนะครับเพื่อนๆนะ ปล่อยไปสามสิบหมุนครับอ่าเปิดโบไปมาดูกันว่า bet สิบบาทนี้จะเป็นไงกันบ้าง อย่าลืมนะครับบังไม่แนะนำนะเด็กอายุที่ต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับห้ามทำตามโดยเด็ดขาด อ่าแต่ถ้าเกิดใครสนใจนะลองคลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้ามาดูได้นะครับ เกมใหม่ของค่าย พี จี นั่นเองเกมนี้เป็นเกมหมูทองนะเกมหมูทอง ตัวคูณดีด้วยนะครับแล้วก็ลงฟรีให้ดีด้วยนะ อืม bet สิบยังเบาอยู่นะยังไม่ค่อยมานะ bet สิบนะ จัดไปครับตรงนี้ วายคูณสองไปดีสามสิบหกบาท คูณสามมา อ่าตัวคูณดีจัดเลยเกมนี้นะครับ คูณสี่เข้าไปแล้วนะคูณห้าอยู่ไหมโอ้โหลุ้นฟรีอีกแล้วนะครับเกือบได้ฟรีอีกแล้วมาดูกัน โอ้โหฟรีไม่ได้แต่ว่ายังไหลให้อยู่นะ อีกแค่ตัวเดียวนะ scatter นะได้หมุนฟรีอีกรอบ อือหือยังไหลให้อยู่นะเพื่อนยังลุ้นได้นะครับยังลุ้นฟรีได้อีกแล้วนะ โอ้โหไหลดีจัดเลยเกมนี้นะครับคูณเจ็ดเข้าไปแล้วนะ โอ้โหฟรีไม่ได้นะครับแต่ได้เงินรางวัลมาเท่าไหร่ หกร้อยกว่าบาทเลยนะครับหกร้อยยี่สิบเก้าบาทสำหรับ bet สิบบาทอ่า เหลือสิบเอ็ดรอบมาดูกันที่ bet สิบบาท ลงมาให้ดีอยู่นะเมื่อกี้ลงมาให้รอบนั้นดีนะครับ อ่าแล้วก็ลงลงมาให้ทุกดอกอยู่นะ แต่ละไม้ลงมาให้อยู่นะเพื่อนๆมีตัวคูณดีด้วยครับโอ้โหคูณมาอีกแล้ว อ่ามาอีกแล้วครับคูณสองเข้ามา จัดไปครับยี่สิบบาทคูณสามด้วยนะดอกนี้เต็มกระดานโอ้โหเจ็ดสิบสองบาทโอ้โห scatter ได้ลุ้นดีมากเลยนะ อือหือ คูณสี่เข้าไปครับลุ้น scatter ด้วยนะมีตัวคูณแล้วก็ต้องลุ้น scatter ด้วยนะ ยังลุ้นได้อยู่นะครับเพื่อนๆยังลุ้นได้อยู่นะ scatter โอ้โหขอฟรีสักรอบนะ คูณไปครับโอ้โหสองร้อยสี่สิบ นี่ขนาดไหลนอกนะคูณเจ็ดเข้าไปแล้วนะครับ โอ้โหได้คูณไปอีกแล้วนะรอบนี้ได้ไปแล้วนะครับไหลลงมาให้นะไหลล้วนๆเลยนะได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท อ่าที่ bet สิบนะเล่นแค่ bet สิบบาทเท่านั้นเอง มาดีอยู่นะยังไหลให้อยู่นะ โอ้โหมาอีกแล้วครับคูณสี่ โอ้โห คูณดีมากเลยเกมนี้นะ อือหือคูณหกเข้าไปแล้วครับไหลดีจัดด้วยนะคูณดีด้วยนะ อ่าถ้าใครสนใจนะครับลองคลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้ามาดูได้นะถ้าใครอยากลองเล่นเกมนี้ดูนะครับ อือหือมาอีกแล้วโอ้โห ไม้นี้ได้ถึงคูณเก้าคูณสิบเลยนะเพื่อน อ่าได้ไปเท่าไหร่แปดร้อยหกสิบเก้าบาทโอ้โหเกือบได้หนึ่งพันนะ อือหือคูณทุกไม้เลยนะครับไหลลงมาเกือบทุกไม้เลยนะ อ่า bet สิบถือว่ามาดีนะเดี๋ยวบังลองเพิ่ม bet ดูใหม่อีกรอบดีกว่า อ่าเกมมันกำลังมาดีนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับลองไปที่ bet สามสิบดูแล้วกัน auto ไปสิบหมุนเหมือนเดิมครับ ขอเปิดโบไปสิบหมุนเลยนะรอบนี้นะครับ bet สามสิบมาดูกันว่าลงให้ไหมที่ bet นี้ อ่ามาอยู่นะมาอยู่นะ คูณสองต้องมา โอ้โห โอ้โหว้าวรู้เออวายนะครับคือ scatter นะโอเค ลักลั่นมาให้นะครับไหลลงมาให้จนได้นะที่ bet นี้ โอ้โหได้หมุนฟรีมาซะงั้นที่ bet สามสิบ วายครับจัดไปครับล็อกวายให้ด้วยนะดีตรงนี้นะครับเกมนี้ถ้าล็อกวายให้นะ อ่าลงมาช่องไหนไหลมายังไงนะครับอือหือมีตัวคูณให้ดีด้วย รับไปอีกแล้วเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่บาทโอ้โหไม่เบานะ เฮ้ยแต่ว่าว่าวรัวๆเลยนะ สองรอบการหมุนฟรีครับมาดีเคมาคูณสี่เข้าไปไหลไหมเชอรี่มาครับโอ้โหคูณห้าด้วยครับสามร้อยหก อ่าถือว่าไม่เบานะสี่ร้อยยี่สิบ โอ้โหรอบสุดท้ายครับอือหือเพชรมาดิสามร้อยคูณหกเข้าไปครับพันแปด โอ้โห มาได้ดอกสุดท้ายนะเพื่อนๆครับไม้นี้ลงมาให้ทั้งหมดเท่าไหร่ เท่าไหร่โอ้โหหนึ่งพันแปดร้อยนะครับโอ้โห แปดรอบการหมุนฟรีครับเงินรางวัลทั้งหมด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทกับ bet สามสิบถือว่ามาดีนะเพื่อน อ่า โอ้โหตัวคูณก็ดีนะเกมนี้นะครับตัวคูณมาดีนะ เดี๋ยวไปดูที่ bet อ่าห้าสิบกันบ้างนะครับอ่าขอลองเล่น bet ห้าสิบ auto ไปสามสิบหมุน ไปเพื่อนๆอ่าเราบวกขึ้นมาอยู่นะใส่ลองดูนะครับลองดู bet ห้าสิบกันบ้างนะ โอ้โหดอกนี้มาดีครับระฆังจัดไปนะมีตัวคูณด้วยนะ อ่าระฆังคือตัวแพงอยู่นะ โอ้โหไหลฮะไหล คูณสี่เข้าไปดิ โอ้โหหนึ่งพันสิบเก้าบาทไม้นี้นะครับไหลลงมาให้หลักพันแล้วอ่ะ อ่าวาย โอ้โหไม่มีตัวไปให้มาอยู่ครับเค อือหือมีตัวคูณอีกแล้ว โอ้โหตัวคูณมาดีจัดเลยนะครับ อ่าจ่ายดีด้วยนะเกมนี้นะครับ อือหือไหลโอ้โหเพชรด้วยครับอ่าตัวนี้ สามพัน เลยนะ โอ้โหไม้นี้เดือดอีกแล้วนะครับเพื่อนๆไหลลงมาให้เดือดอีกแล้วนะไม้นี้นะ โอ้โห สามพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาทอีกแล้ว ไหลล้วนๆเลยนะครับไหลด้วยตัวคูณด้วยนะ จัดไปครับไหลมาอีกแล้วอือหือคูณด้วยครับไหลด้วยคูณด้วยลุ้น scatter ด้วยนะ อ่าต้องมาแล้วนะ scatter นะโอ้โหได้เพชรอีกแล้วครับเจ็ดโอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบ คูณสี่เข้าไปดิเท่าไหร่เมื่อกี้ โอ้โห รับไปอีกแล้วนะครับไหลนอกล้วนๆเลยนะ อ่า สามพัน กว่าบาทนะครับ สามพันสามร้อยสามสิบห้า บาท โอ้โห ถูกใจตัวคูณนะเพื่อนๆนะตัวคูณมาดีนะครับ อ่าจังหวะไหลนะมีตัวคูณให้ด้วยนะครับได้ไปอีกแล้ว อือหือไหลเกือบทุกดอกเลยนะ โอ้โหเพชรครับเพชรแถวสองต้องมาแล้วดอกนี้ ขอเพชรได้ไหม โอ้โหเสียดายนะครับเกือบได้เพชรไปนะ อ๋อดอกนี้มาเต็มอีกแล้วครับ อือหือมาอีกแล้วระฆังคูณสองด้วยนะพันสองเข้าไปดี โอ้โหลุ้น scatter ด้วยนะ ถ้าลงให้ถือว่า scatter เข้าดีมากนะเกมนี้นะครับอ่าลงฟรีดีมากนะดีจัดเลยนะ ต้องมาแล้วไหม อือหือยังไหลอยู่นะครับ scatter ยังไม่มานะแต่ว่ายังไหลให้อยู่นะ โอ้โหเกือบได้ไปอีกแล้วนะครับนะไหลลงมาให้ทั้งหมดเท่าไหร่ไม้นี้น่าจะได้เยอะอยู่นะ สองพันแปดร้อย นะครับไหลลงมาให้ล้วนๆเลยนะ โอ้โห วาย จัดไปครับลงอีก อือไหลด้วยครับ โอ้โหโอ้โห scatter ลักลั่นมาให้อีกรอบแล้วนะครับสำหรับเกมหมูทองนั่นเองที่ bet ห้าสิบ โอ้โห scatter ลงดีจัดด้วยอ่ะอืม โอ้โหตัวคูณก็มาดี ไปอีกแล้วครับคูณสี่เข้ามา อ่าได้ไปสี่ร้อยสองบาท จัดไปครับลกวายด้วยนะทีนี้ไหลลงมาให้ดีๆหน่อยนะ อ่าเหลือสี่รอบการหมุนฟรีครับ อ่ามาอยู่ครับ A จัดไปครับคูณห้าเข้าไปดิ คูณหกเข้าไปดิสามร้อยโอ้โหได้ไปอีกแล้วสี่ร้อยบาท โอ้โห คูณเจ็ดด้วยนะเพื่อนๆมาอีกแล้วนะครับตัวคูณดีจัดเลยนะเกมนี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะอยากลองเล่นเกมนี้ตามดูนะครับ อ้าวบางแนะนำนะครับลองคลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้ามาดูได้ แต่ไม่แนะนำนะเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับห้ามทำตามโดยเด็ดขาด โอ้โหไม้นี้ครับลงฟรีที่ bet ห้าจ่ายอยู่นะอ่าได้มา ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ กว่าบาท โอ้โห ขาทุนมาไม่เท่าไหร่นะตอนนี้บวกขึ้นมา สองหมื่น กว่าเลยนะครับโอ้โหลงดีมากเกมนี้ โอ้โหยังไหลให้อยู่นะโอ้โหคูณห้าด้วยครับพันแตกอีกแล้วไม้เบ็ดนี้อือหือ โอ้โหลงมาตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเจก็มาครับ โอ้โหไหลล้วนๆเลยนะได้ถึงคูณแปดเลยนะครับไหลล้วนๆเลย โอ้โหไม้นี้ได้มาอีก สองพัน กว่าบาทเลยนะครับ โอ้โหไหลดีมาก อ่าเหลือสามรอบนะเป็นยังไงบ้าง บวกมา สองหมื่นสี่พัน แล้วนะตอนนี้นะครับโอ้โหบวกขึ้นมาดีมาก เฮ้ย scatter อีกแล้วยังลุ้น scatter ได้นะขอฟรีได้ไหม อ่ายังลุ้นได้นะยังไหลให้อยู่นะครับยังลุ้นฟรีได้สามช่องนะ โอ้โหวายมาแทนนะครับอือหือวายกับเพชรจัดไปดิโอ้โหแปดร้อยคูณสามครับ สองพันสี่ร้อย ไม้นี้ทะลุอีกแล้วนะไหลล้วนๆเลยนะเพื่อนๆครับไหลนอกล้วนๆเลยนะ โอ้โหไม่ได้ฟรีนะครับแต่ว่า ไหลให้ดีจัด สองพัน กว่าบาทได้แล้วครับรับไปอีกแล้ว อ่างั้นคลิปนี้นะครับไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งให้กับช่องบังวินพาปั่นกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าจะเล่นเกมอะไรนะครับสวัสดีครับ